ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าเขาอันหนาแน่น มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับผีขาวที่ควบคุมความสงบสุขของหมู่บ้าน ทุกๆคืนพระจันทร์เต็มดวง ผีขาวจะปรากฏตัวขึ้นที่กลางทุ่งนา ชาวบ้านเชื่อกันว่าผีขาวจะปกปักรักษาไร่นาให้ผลผลิตดี และช่วยปกป้องหมู่บ้านจากอันตรายต่างๆ วันหนึ่งมีเด็กหนุ่มชื่อนัทเขาเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ โดยที่เขาไม่เคยได้ยินตำนานของผีขาวมาก่อนเลย วันหนึ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวง ขณะที่นัทเดินเล่นอยู่ในทุ่งนา เขาได้สังเกตเห็นแสงสีขาวส่องสว่างออกมาจากกลางทุ่งนา ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจดู เมื่อเข้าไปใกล้ๆ นัทก็เห็นผีขาวที่มีร่างโปร่งแสงและหน้าตาที่งดงาม ผีขาวยิ้มให้กับนัท แต่เมื่อนัทตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีแสงสว่างอยู่ในนั้น ผีขาวกลับตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ข้าคือผู้พิทักษ์หมู่บ้าน หากเจ้าได้ยินเสียงข้าทุกคืน จงอย่าหมิ่นและขอพรต่อข้า นัทไม่เข้าใจ แต่ก็ปล่อยผ่าน กลับบ้าน ในคืนต่อมาเขาก็กลับมาที่ทุ่งนาอีกครั้ง และได้ยินเสียงดนตรีไพเราะลอยมาตามลม เขาไม่สามารถต้านทานได้และเดินตามเสียงไปจนถึงจุดเดิมที่เจอผีขาว มันเต้นรำรออยู่และชวนเขาร่วมเต้นรำด้วยกัน นัทรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ก็มีเสียงกระซิบในใจว่า อย่ากลับมาอีก นัทไม่กลัว เขาเต้นรำและหัวเราะจนรุ่งเช้า แต่เมื่อกลับบ้านเขากลับรู้สึกรวดร้าวในใจ และกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ คืนต่อๆไป นัทกลับไปหาผีขาวอีกหลายครั้ง แต่เขาเริ่มรู้สึกถึงพลังที่แปลกประหลาดในตัวผีขาว จนในที่สุด นัทก็เริ่มต้องการที่จะเป็นเหมือนผีขาว เขาอยากมีพลังในการรักษาและช่วยเหลือชาวบ้าน วันหนึ่ง นัทตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปหาผีขาวอีกต่อไป แต่ก่อนที่เขาจะทำเช่นนั้น ผีขาวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเขาอีกครั้ง พร้อมกับปรากฏวิญญาณอันเจ็บปวดที่ได้รับความเดือดร้อนจากการละเลย เจ้าละทิ้งภาระและความรับผิดชอบที่มี จงเลือกเถิด ผีขาวกล่าว ข้าจะมอบพลังให้เจ้าหากเจ้าเลือกที่จะอยู่กับข้า นัทรู้สึกสับสน แต่เมื่อเขามองเห็นความทุกข์ของวิญญาณ คำตอบในใจเขาก็ชัดเจน ข้าจะเป็นผู้ปกป้องหมู่บ้านและไม่ทอดทิ้งเจ้าที่ต้องการความช่วยเหลืออีกต่อไป คืนถัดมา นัทกลับมาที่ทุ่งนาอีกครั้ง แต่คราวนี้ในฐานะผู้พิทักษ์ เขายืนเคียงข้างผีขาวและช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตรายต่างๆ ที่เข้ามาในคืนพระจันทร์เต็มดวง ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านต่างก็เคารพนับถือทั้งนัทและผีขาว แม้รู้ว่าจะมีวิญญาณในรูปแบบต่างๆ แต่ความรักและความช่วยเหลือไม่เคยจะหายไปจากดินแดนแห่งนี้ นิทานเรื่องนี้จบลงเพียงเท่านี้ แต่เรื่องราวของนัทและผีขาวจะยังคงอยู่ในใจของชาวบ้านตลอดไป เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้ว่าความน่ากลัวนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นความรักและการช่วยเหลือได้ หากเราเลือกที่จะเข้าใจและรับฟังกัน แม้ในยามที่มืดมนที่สุดก็ยังมีแสงสว่างที่นำเราไปสู่หนทางที่ถูกต้อง กราบขอบพระคุณที่รับฟังนะคะ